ตังอยังพุทโธนะโมพุทธายะชาโรชารังมหาชารังมหาชาริเตชาริตังมหาชาริเตชาริตังมหาชาริตังนิเตตังหิมโกโตเอหิมมาตัปปสเนหาตัปปปูจิตาตัปปมันตาตัปปเมตตาจิตังเอหิมะมะเอหิมะมานะโมพุทธายะเมตตาจิตังอหังเมตตาจิตังอหังพุทโธนะโมพุทธายะ สิทธิเอหินะโมพุทธายะเมจติตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะเอหินะมะเอหิมะมานะชาเลติเมตตาจิตัง ปียตังโสภควานะเมตังจิตังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ สนทิยันตังอัครายันตังสนทิยันตังสันตังวิกึงคะเลอัครายันตังสนทิยันตังสันตังอัครายันตังสนทิยันตังสันตังวิกึงคะเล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  สัพพเสนหาสัพพปูจิตาสัพพเงินตาสิ่งใดชอบขอให้ได้มาอย่าช้านักสิ่งใดรักขอให้ได้สมอารมณ์หมายให้โชคดีมีตังแคล้วคลาดปลอดภัยมีคนมาหาแล้วก็เอาเงินมาให้
ตักน้ำมันหน่อย
เลยเคยสั่งน้ำมัน
ที่บุรีรัมย์ที่หนูไป แปลงสัก ขึ้นเลย
ขึ้นไม่เก้ายอดเลยอะ
เป็นไง
9 ยอดเลยพี่ถ่ายเนี่ย
ค่ะแล้วเขาเหมือนเขา บางทีเหมือนเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อาจารย์แล้วก็บอกเอว่าเหมือนเขาโดนของอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นผมไม่เห็นเลยนะ ไม่เป็นไร
เนี่ยพี่ดูตรงเนี้ย
ขึ้นบนฐานเลยอะ
ขึ้นเป็นฐานเลย
อืม ครับ
เขาหายแล้วผมขับให้แล้ว
ที่
สิทธิเมตตาจิตตังอรหังสิทธินโมพุทธายะ สัพพกรรมมาปสิทธิเมสัพพพุทโธสัพพกรรมะสัพพสิทธิ
สักของเขมรเลยนะ
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์
สักของเขมรเลยนะ
ใช่ไง
เสนียดจันไร
แล้วที่แรกจะไม่
สัพ คนทั้งหลายเม
ให้
สิทธินโมพุทธายะฟันทั้งหลายผู้ผีทั้งหลายศาสตร์ทั้งหลายจงละลายหายไปสัพพเดรัจฉานสัพพมนุษย์ตาลงจงละลายหายไปสิทธินโมเลยมนต์แห่งข้าแห่งพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งซาตาจงหายไปสิทธิเมตอิหินโมพุทธายะเมตเจอิหินโมพุทธายะ
ที่บ้าน ก็อยู่อย่างรู้ว่า ลูกมีที่ก็เหมือนจะกลับมาพี่ก็กลับมา
เคลิก
เขาก็คิดดูแล้วแบบบางทีทำไป
เคลิก เคลิก เคลิก
งงมาก
โอเค โอเคซอโอเคเคลิก
ตัวเขาบางทีเขาอยากเช็คสินค้าเขาไปนั่ง
Kirk.
เนี่ยพี่ดู
สมาธิ
Okay, Kirk.
ข้างๆไง
Okay.
เออ
Yeah.
นั่นน่ะ เนี่ยพี่มาดูข้างๆ
สักอะไรมาสักน้ำมันเหรอพี่
เก้ายอดน้ำมันของ
อ๋อครับ
Kirk, you have done เก้ายอด with oil before?
Sorry?
ยังไงพี่
You got the เก้ายอดสักยันต์ before?
No.
No?
Have
Yeah.
darling
Huh?
have
In the middle here, around here, you got a เก้ายอดสักยันต์ before?
No.
No? Sure.
See the long time ที่ you go with the own lady have.
No. Never, never Sak Yant.
Because